ประเทศไทยทำกระหึ่มโลกอีกแล้วครับ เมื่อเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในโลกอย่าง Tomorrowland คอนเฟิร์มว่าจะมาจัดปักธงที่จังหวัดชลบุรีประเทศไทย ถือว่าเป็นครั้งแรกในเอเชีย ไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพมากที่สุด เหมาะสมมากที่สุดในการจัดเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Tomorrowland แบบนี้ ติดตามฟังรายละเอียดจากนายจะเต็มและคอมเมนต์นะครับของชาวต่างชาติกันได้ในคลิปนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวนะครับ หากใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ต่อไป เพื่อไปสู่ หนึ่งแสน Subscribe ไปด้วยกัน เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ทั่วโลกต่างฮือฮาครับ เมื่อมีการคอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยว่าคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในโลกและดีที่สุดในโลก อย่าง Tomorrowland นะครับ ได้คอนเฟิร์มมาปักหลักจัดงานที่จังหวัดชลบุรี ในเดือนธันวาคมปีหน้านะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในเอเชียด้วย นี่คือประเทศที่มีศักยภาพที่สุด และเหมาะสมที่สุดที่จะจัดงานนี้ เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยว ประเทศแห่งความบันเทิงนะครับ เหมาะแก่การจัดเทศกาลต่างๆ เกี่ยวกับความบันเทิงเป็นอย่างมาก ถือว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะครับ ที่ประเทศไทยเรานั้นมีดีมากๆ ต่างชาติหรืองานใหญ่ๆเนี่ยเขาต่างจับจ้องอยากจะมาจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ในประเทศไทย ชาวต่างชาติแห่คอมเมนต์กันล้นหลามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนบ้านอาเซียนเอเชียและต่างชาติ ทั่วโลกนะครับ ต่างแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ และในคลิปนี้แอดมินได้รวบรวมคอมเมนต์นะครับ เฉพาะชาวต่างชาตินะ มาฝากทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวหากสมมุติว่าคลิปนี้ปังนะครับ คลิปนี้ mass มีคนสนใจเยอะ หรืออยากจะให้ทำคอมเมนต์ของอาเซียน คอมเมนต์ของเอเชียเราบ้าง ก็ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็รอดูก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นยังไง มี feedback มีผลตอบรับจากผู้ชมอย่างไรนะครับ ก็จะเอาไปพิจารณาในการทำคลิป คอมเมนต์ของอาเซียนของเอเชียกันต่อๆไป เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันก่อนนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรงานนี้ เป็นยังไงใครจัดนะครับ ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ ตอนนี้ถือว่าชัดเจนแล้วนะครับสำหรับงาน Tomorrowland สองพันยี่สิบหก ที่ทางผู้จัดงานจากเบลเยียมนะครับ ได้ตัดสินใจเลือกพื้นที่จังหวัดชลบุรี ประเทศไทยในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเป็นการจัดงานครั้งแรกในเอเชีย ขณะที่อยู่ระหว่างการเจรจาในส่วนของสิ่งที่ภาครัฐจะสนับสนุน อย่างเช่นเรื่องของ บี โอ ไอ หรือ Privilege ต่างๆ และการสนับสนุนบางส่วนนะครับ และการเจรจาสิทธิประโยชน์ที่ไทยจะได้รับ ขณะที่การลงทุนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในส่วนของ Tomorrowland ในภาคของเอกชนที่เป็นผู้บริหารจัดการในเรื่องนี้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาหลักที่ทำให้ไม่สามารถจัดงานนี้ได้ก็คือทาง Tomorrowland ครับ ต้องการหาพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุด เมื่อตอนนี้เขาเลือกสถานที่ได้แล้ว และยังมองว่าในเอเชียเป็นประเทศที่มีศักยภาพมากที่สุด นั่นคือประเทศไทยเรานั่นเองครับ โดย Tomorrowland นะครับเป็นเทศกาลเพลงอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดี เอ็ม ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นคอนเสิร์ตอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม เพราะผู้จัดการเนี่ยต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ และสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งชลบุรีครับมีท่าอากาศยานอู่ตะเภา และเชื่อมโยงการเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และท่าอากาศยานดอนเมืองครับ นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก เดินทางเข้ามาก็สามารถเดินทางต่อไปยังชลบุรีได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็ว อีกทั้งยังสามารถเดินทางทางรถได้ด้วยครับ ซึ่งมีที่พักโรงแรมต่างๆ มีความพร้อม รวมถึงเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเล เป็นพื้นที่กึ่งเอกชนด้วย ซึ่งเอกชนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ ก็ต้องร่วมในส่วนของการปรับปรุงพื้นที่ และคาดว่าจะมีการใช้เงินลงทุนรวมกันหลักพันล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาระยะยาวสำหรับการจัดคอนเสิร์ตและการจัดกิจกรรมที่มีคุณภาพและมาตรฐานสูงสุด โดยต้องดูตามสัญญาที่จะมีการตกลงกัน ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเขาจะจัดกันกี่ปี แต่มองว่ามันไม่ควรต่ำกว่า ห้า ปี เพราะเฉลี่ยการใช้งบประมาณก็ราว สิบ ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ซึ่งการที่มาประเทศไทยของ Tomorrowland ครับ ไม่ได้มาแค่การจัดคอนเสิร์ต จะมาเป็น Academy เป็น อีเวนต์ Academy คือการยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการในไทย ในการจัด music event entertainment ขนาดใหญ่ เพราะเขาถือว่าเป็นคอนเสิร์ตอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดในโลก คือเขาไม่ใช่แค่ความสนุก แต่มันเป็นเหมือนกับคอนเสิร์ตเพื่อคืนความสุขให้กับชุมชนด้วย ขณะที่คนที่จะเข้าร่วมงาน Tomorrowland ครับ ก็จะมาจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งทางททท.เนี่ยมองว่าจะมีคนเข้ามาร่วมงานหลักแสนคน ซึ่งเป็นปีแรกของ Tomorrowland ครับจะจัดงาน สองถึงสาม วัน โดยขายแพ็กเกจ มีการขาย Pre-Post ทัวร์โรงแรมรองรับ และรูปแบบ Exclusive ซึ่งจะคล้ายๆกับ Tomorrowland ที่เบลเยียม ซึ่งส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมาก โอ้โห นี่มันคือข่าวดีเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าการจัดกิจกรรม การจัดงาน การจัดอีเวนต์อะไรต่างๆ ที่มันใหญ่ระดับโลกแบบนี้เนี่ย เขาต้องเลือกสถานที่ที่ดีที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ จะให้ไปจัดที่ที่ไม่มีคนรู้จัก หรือที่ไม่มีศักยภาพมากพอเนี่ย ก็อาจจะไม่เลือกอาจจะไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นชลบุรีประเทศไทยถือว่าเป็นสถานที่เป็นที่ที่เขาเลือกที่จะมาจัดเนี่ยถือว่าเป็นเป็นดินแดนที่เขาคิดไว้แล้วแหละว่ามันจะต้องคุ้มค่าและมีศักยภาพมากพอ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้าง มุมมองแรกครับบอกว่า ในที่สุด Tomorrowland เนี่ยก็กำลังจะไปเอเชีย ประเทศไทยคือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสุดๆ วัฒนธรรมมีสีสัน ผู้คนยอดเยี่ยม และบรรยากาศในการปาร์ตี้สุดมัน ฉันเตรียมจองตั๋วไว้เลย มุมมองต่อมาครับ ชายหาดของไทยบวกกับ Tomorrowland มันคือสวรรค์ชัดๆ งานนี้ต้องกลายเป็นอีกหนึ่งในตำนานแน่นอน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังจะได้รับความมหัศจรรย์แล้ว มุมมองต่อมาครับ พวกเขาเลือกประเทศไทย ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากที่สุดเลยนะ ดินแดนแห่งความบันเทิงบวกกับเทศกาลดนตรีที่ดีที่สุดในโลกแบบนี้ มันไม่มีอะไรหรือที่ไหนดีกว่านี้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า สิ้นสุดการรอคอย ไม่คิดว่าประเทศไทยจะได้รับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คนนี้บอกว่า ฉันตื่นเต้นสุดๆ ฉันอยากไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง กับงาน Tomorrowland ตอนนี้ได้ไปสองครั้งในทริปเดียว มันเป็นอะไรที่คุ้มค่า น่าจะหมายถึงการมาเทศกาลดนตรี Tomorrowland ร่วมกับการเที่ยวในประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันใกล้ญี่ปุ่นมาก Tomorrowland จะมาจัดที่ไทยเหรอเนี่ย นี่คือครั้งแรกในเอเชียของเรา ประเทศไทยหวังว่าจะทำออกมาได้ดีที่สุดนะ ไม่อยากเชื่อเลย และฉันจะไปที่นั่นแน่นอน นี่จะเป็นวงการเทศกาลดนตรีของเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและใหญ่ที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ฉันจากบราซิลส่งความรักให้กับประเทศไทย พวกเรารู้ดีว่าปาร์ตี้แบบนี้มันจะเป็นยังไง และฉันมั่นใจว่าคนไทยจะสนุกพอๆกับพวกเรา Tomorrowland เอเชียจะต้องระเบิดแน่นอน มุมมองต่อมาครับ นี่มันไม่ใช่แค่งานสำหรับคนไทย มันคืองานระดับโลก ทุกคนต่างชาติทั่วโลกเนี่ยแน่นอนว่าจะไปรวมกันที่นั่นแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันจะกลายเป็นเรื่องจริง Tomorrowland เลือกประเทศไทยในการจัดกิจกรรม คอมเมนต์ถัดมาครับ ไม่แปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงเลือกประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปมากที่สุด และที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและสวยๆกันทั้งนั้น ถ้าเราได้ลองไปที่นั่น เราจะได้สนุกกับเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกด้วย มุมมองต่อมาครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุด เทศกาลดนตรีที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในพื้นที่ที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกแบบนี้ ฉันไม่พลาดแน่นอน มุมมองต่อมาครับ ดีใจที่จะมีงาน Tomorrowland เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ฉันเคยไปที่นั่นสองครั้ง และครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามที่ฉันเดินทางไปที่นั่น เพราะงาน Tomorrowland ประเทศไทยมีอาหารอร่อยมากๆ วิวธรรมชาติสวยงาม โดยเฉพาะหาดทรายอันขาว และตอนนี้จะมีหนึ่งในเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า บอกแล้วว่ามีอะไรพวกเขาจะนึกถึงประเทศไทยก่อน มาเลเซียยังเป็นรองประเทศไทยมากในเรื่องของการท่องเที่ยวและความบันเทิง มุมมองต่อมาครับบอกว่า นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดที่ฉันรอคอย เป็นโอกาสอีกครั้งในชีวิตจากฟิลิปปินส์นะ ฉันจะนั่งเครื่องไปที่นั่นกับเพื่อนๆอย่างแน่นอน มุมมองต่อมาครับบอกว่า นี่คือเทศกาลดนตรีขวัญใจของคนทั่วโลก เชื่อว่าประเทศไทยจะสามารถทำมันออกมาได้ดี และเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย มุมมองต่อมาครับ นี่กลายเป็นข่าวดีที่สุดของฉันในปีนี้ พอได้ยินคำว่า Tomorrowland จะไปที่ประเทศไทย ฉันวางแผนทันที เพราะฉันจะเดินทางไปที่ประเทศไทยอยู่แล้วในปีหน้า แน่นอนว่าฉันเดินทางไปไม่ตรงกัน แต่ฉันจะกลับมาแล้วจะเดินทางไปประเทศไทยอีกครั้งในเดือนธันวาคมอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า เทศกาลดนตรีที่ว่า Tomorrowland ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จะเป็นอย่างไรเมื่อผสมกับเอเชีย มุมมองต่อมาครับบอกว่า พวกเราจากออสเตรเลียจะบินไปที่นั่นแน่นอน งานระดับโลกใกล้บ้านแบบนี้ไม่พลาดเด็ดขาด คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ไม่จำเป็นต้องไปอเมริกาหรือยุโรป เราก็สามารถเข้าถึงเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบนี้ ในเอเชียของเราได้ ขอบคุณประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี้ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ถิ่นกำเนิดของ Tomorrowland คือเบลเยียม แต่การขยายสู่เอเชียแสดงถึงพลังของดนตรีที่ไร้พรมแดน ประเทศไทยโชคดีมากๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีศักยภาพในการจัดเทศกาลดนตรี หรือกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงอีเวนท์ที่ใหญ่ระดับโลกมากมาย พวกเขาพร้อมและมีศักยภาพมากพอ น่าชื่นชมจริงๆ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ครั้งนี้แหละจะเป็นครั้งแรกที่ฉันจะเดินทางไปที่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่อาจจะกลายเป็นเทศกาลดนตรี Tomorrowland ที่แปลกใหม่ที่สุด และตื่นตาที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะฉันคาดหวังกับการจัดงานที่มันลงตัวกับวัฒนธรรมของเอเชียแบบเต็มๆ มุมมองสุดท้ายนะครับ คนนี้บอกว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วจริงๆหรอในการเป็นเจ้าภาพจัดงาน อี ดี เอ็ม ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็ต้องขอขอบคุณ Tomorrowland นะ ที่เชื่อมั่นและเลือกประเทศไทย พวกเขาคงพร้อมจริงๆ ไม่งั้นผู้จัดคงไม่เลือกที่นั่น ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์เรื่องราวครับที่แอดมินได้นำมาฝาก และทุกคนละครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับงานนี้ที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีของประเทศไทยนะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย ถ้าจะให้พูดสรุปในเรื่องนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ดีมากเกี่ยวกับประเทศไทยสำหรับมุมมองของผมเอง การที่ Tomorrowland นะครับที่เป็นเทศกาลดนตรีระดับโลก เลือกจังหวัดชลบุรีของไทยเราเป็นครั้งแรกของเอเชียด้วย ถือว่ามันเป็นโอกาสครั้งที่ใหญ่และสำคัญครับ จะส่งผลทางบวกในหลาย ๆ มิติทั้งด้านของเศรษฐกิจ ภาพลักษณ์ของประเทศและวัฒนธรรมอย่างชัดเจน งานนี้ครับกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างมหาศาล โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลมาที่งานนี้เนี่ยนับแสนคน รายได้กับธุรกิจท้องถิ่นทั้งโรงแรม อาหาร การเดินทางและการบริการต่างๆ ในพื้นที่ด้วยนะครับ อีกทั้งยังช่วยกระจายรายได้สู่คนในชุมชนโดยตรง อย่างเช่นแรงงานชั่วคราว พ่อค้าแม่ค้าและผู้ให้บริการผู้ประกอบการด้านของอีเวนต์ การที่เทศกาลระดับโลกเลือกไทย ก็ยังสะท้อนถึงศักยภาพของประเทศไทยนะครับทั้งในแง่ของความพร้อม ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ความปลอดภัยและความมีเสน่ห์ทางวัฒนธรรม ซึ่งช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทย ให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของระดับนานาชาติในอนาคต นอกจากนี้ Tomorrowland เนี่ยก็ยังเป็นเวทีที่สามารถดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้เต็มที่ ทั้งเรื่องของอาหารครับ การแสดงพื้นบ้าน และวิถีชีวิตแบบไทยของเราที่พร้อมที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้คนทั่วโลก งานนี้ยังเป็นอีกโอกาสสำคัญนะครับในการผลักดันศิลปินไทยให้ดังระดับโลกเหมือนกัน เปิดประตูวงการดนตรีและครีเอทีฟอุตสาหกรรม ในระดับสากล และยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนกลุ่มใหม่ๆอีกด้วย ที่สำคัญคือช่วงจัดงานตรงกับปลายปีนะครับ เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวของไทยเรา ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีให้คึกคักมากขึ้น สรุปแล้วเนี่ยคือ Tomorrowland ครับ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เทศกาลดนตรี แต่มันคืองานที่ยกระดับชื่อเสียงของประเทศไทยในสายตาชาวต่างชาติอย่างแท้จริง และเขาไม่ใช่มาร่วมงานเทศกาลนี้นะครับ เขาก็จะไปเดินทางต่างๆเนี่ยเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวในไทยในสถานที่ต่างๆ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ผลพลอยได้จากงานเทศกาลนี้ด้วยนะครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับที่แอดมินได้รวบรวมมาฝากในคลิปนี้ หากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ความประทับใจแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกับแอดในการทำคลิปใหม่ต่อไปเพื่อไปสู่ หนึ่งแสน Subscribe นะครับเหลืออีกเพียงไม่กี่ Subscribe เท่านั้น อี พี นี้แอดมิน TNS Thailand Now ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ